มาแล้วค่ะพี่น้องครับบุคคลสำคัญ
ใครยังไม่ได้ป้ายชื่อ
มันคือเรื่องอะไร
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแพรวาค่ะ
น้องแพรวา แพรวาเมื่อ แพรวาได้เอ่ยชื่อแพรวา
แพรวากาฬสินธุ์คนไหน
ยังไม่ได้ทำ
ไม่ได้ ส่งให้
อ๋อเพิ่งมาวันนี้เนาะ
เขาไม่ได้ส่งให้
เดี๋ยวน้องแพรวาคนเดียวเนาะ เมื่อตะวันมากกับ3 คลิปเหรอ
เป็นคนสวย
มีอีกได้
มาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะ บุคคลที่ทุกคนรอคอย วันนี้นะคะจะมา ชี้แจงแล้วก็เปิดเผยเรื่องความเป็นไปเป็นมาของวงต้องถึงตรงไหนแล้ว มีอะไรคืบหน้าไปบ้างนะคะพี่น้องคะเพราะว่าพ่อหน่วยก็จัดการหลายอย่างนะคะ
นั่นเป็นโดนัทบ่
ไปใช้ก็แยะ
ยังครับ มันคิด ได้ แพรรี่โอ้ อ้าว ไม่มาแล้วทีปกรณ์เนี่ย ยัง
ทักมาลา
อ๋อทักมา
กำลังเช็คกันพี่น้อง
เอาหมิวปีนี้ไปเป็น new gen เหรอครับ
สวัสดีค่ะ
นึกว่าปรับไปเป็น new gen
เวทีเรามันหายไปชั้นนึงหรอ
อันนี้ให้หน่อยว่ามีกี่คน สมมติว่าหนึ่งคนที่นับแล้วยกมือลงอ่ะยกมือยกมือทุกคนยกมือ แล้วก็เริ่มนับไปทีละคน ใครนับแล้วเอามือลงนะเริ่ม
8 9
10ฟ้าใสนับดังๆลูก นับเลย
13 14
ตั้งเต็ม
8 9
20 22 23 25 26
27
28 30 31 32 33 34 35 36
ตอนนี้36แกน
จ้าจ้า
ที่มีอยู่ตรงนี้
จ้า
อ๋อแล้วก็มีด้วย
แล้วก็คิว
ครับก็จะเป็น ก็จะครบ60
70
70โอเค70พอดีครับเข้าไปทีเรา ปีที่แล้วไม่ถึง จริตของพวกเราก็รู้เนาะมันจะแตกต่างกับ คือเราจะมีอารมณ์ที่ใช้ความรู้สึกเป็นตัวตั้งไงเพราะฉะนั้นเราจะเจอกับคนรอบข้างที่มีอารมณ์ผสมเข้ามาแน่นอน เช่น ปัญหาจากที่บ้านทะเลาะกับแฟนมา หรือพ่อแม่บ่นด่ามา หน้าตาหรืออารมณ์ก็จะออกนะตรงนั้น เพราะฉะนั้นเพื่อนร่วมงานที่อยู่เจอปุ๊บเนี่ย เวลาเจออะไรก็ให้รู้สึกว่า เขาอาจจะกำลังเจออะไรมาอยู่อย่าเพิ่งไปอารมณ์ผสมกันแล้วก็ทะเลาะ การทะเลาะกันเป็นเรื่องที่เป็นปัญหาหนักสุดในวงหมอลำเนาะพอทะเลาะปุ๊บมันก็จะดึงกันแล้วก็ฉันไม่อยู่แล้ว ฉันไปแล้วอย่างเงี้ย การไปไปได้ลูก แต่ถ้าไปกระทันหันเลยอ่ะมันไม่มีใครตั้งตัวทันหรอกระบบมันก็จะพังนึกออกไหมเพราะฉะนั้นทุกคนสำคัญหมด จำไว้เลยแม้แต่คอนวอย แม่ครัวก็สำคัญสมมติเนี่ยนึกภาพตามเนาะแม่ครัววันนี้อยู่ดีๆตีกับผัวปึ้งหยุดถูกไหม อ้าวเป็นเรื่องแล้วพอถึงเวลาใช่ถูกไหมพ่อไม่มีข้าวกินเหมือนกันแดนเซอร์ทุกคนสำคัญหมดเพราะว่ามันอยู่เป็นตำแหน่งถูกไหมลูกวันนี้แหว่งไปอ่ะไอ้เพื่อนข้างๆมันมาเต้นแทนได้ไหมอ่ะ
ไม่มีข้าวกิน
กระเถิบมาอีฝั่งของเพื่อนก็แหว่งไปอีกเหมือนเดิมจริงไหมลูกเพราะนั้น ไม่ใช่ว่าหยุดไม่ได้ลาไม่ได้ออกไม่ได้ไม่ใช่ แต่การสื่อสารสำคัญสุด บอกล่วงหน้า เนาะถ้าเกิดจะออกเนี่ยขออย่างน้อยสัก10 วันน่ะบอกแจ้งหน่อยเพื่อหาคนแทน แต่เป็นไปได้อยู่ทุกฤดูกาลอันนี้คือการออกเนาะแต่เจ็บป่วยเนี่ยไอ้เจ็บป่วยกระทันหันเนี่ยเราเข้าใจได้ แต่ถ้ามีเขาเรียกอะไร ธุระสำคัญเช่นต้องไปโอนที่เนาะแม่ป่วยหรืออะไรเนี้ยพวกเนี้ยมันมีเวลาบอกมาก่อนอยู่แล้วเราต้องรู้มาก่อนอยู่แล้วรีบแจ้ง หัวหน้าครับ หัวหน้าคะหนูต้องตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเขาจะได้หาคนแทนมันแค่นั้นเองลูกการทำงานมันแค่การสื่อสารเลยไม่มีอะไรเลยฮะ เยอะก็จริงแต่ถ้าเกิดเราพูดกันทุกเรื่องอ่ะ มันก็จะแก้ได้แต่เกิดอยู่กันเยอะแต่ไม่มีใครพูดอะไรเลยมันไม่มีทางอะลูกนึกออกไหมลองเนี่ยอันนึกภาพตามว่า คำพูดเฮียมันชัดยังไงลองเนี่ยหลับตาแล้วหมุนสัก8 รอบอ่ะ แล้วหลับตาอยู่เหมือนเดิมนะแล้วเฮียบอกว่าไหนชี้ไปประตูทางออกดิคิดว่าจะชี้ตรงกันไหม ไม่มีทางถูกนั่นแหละครับถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าเราสื่อสารน่ะ เราบอกกันน่ะเราคุยทุกเรื่องอ่ะเราจะเจอทางออกทางเดียวกันหมด แล้วมันก็จะง่าย อย่าให้ปัญหาการหาทางออกมันยากโดยการที่ไม่พูดและใช้อารมณ์มันมีแค่นั้นเองเลยงั้นฝากไว้แค่นี้เลยจะน้องเก่าที่อยู่อยู่แล้วหรือน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเราก็ยินดีต้อนรับเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะทุกคน มาหาเงินเราเข้าใจทุกคนมาเพื่อมีอาชีพมาเพื่อทำตามในสิ่งที่ตัวเองอยากทำถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็เอาตัวนี้เป็นตัวตั้งถูกแล้วคำนวณจากสิ่งที่เราได้แล้วก็ดูว่าเป็นยังไงโอเคไหม มีใครมีคำถามไหมครับ <laughs> ถามได้ทุกเรื่องนะพยายามพูดคุยกันตรงนี้ให้จบดีกว่าเอาไปคิดเองแล้วก็ไม่เข้าใจแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ มันจะมีความทุกๆวงแหละเหมือนกันหมดเฮียไปมาทุกวงแล้ว มันจะมีประมาณว่าก็ผู้บริหารเขาพูดมาแบบนี้เขาสั่งมาแบบนี้บางทีมันไม่เป็นอย่างที่เราเข้าใจหมดหรอกเพราะเราอาจจะได้ยินเคยเรียนลูกเสือใช่ไหมเนี่ยหัวแถวถูกไหมสมมติ บอกไปหนึ่งคำ พอไปถึงคนสุดท้ายอ่ะ คำคำนี้เปลี่ยนไปแล้วนะ เฉกเช่นเดียวกันเพราะนั้นถ้าไม่ได้ยินจากปาก เองอย่าอนุมานว่าสิ่งที่ได้ยินมันถูกหรือสิ่งที่ได้ยินมามันเป็นอย่างที่คนนั้นพูดให้เราฟัง พยายามอันนี้คือเรื่องสำคัญสุดมันคือบ่อนทำลายทำให้ทะเลาะกันเยอะที่สุดเลยคือเรื่องนี้เพราะนั้นเวลาได้ยินอะไรปุ๊บไม่เข้าใจถามเลย ผู้บริหารมีนโยบายแบบนี้ใช่ไหมคะหนูจะได้เข้าใจอย่างเงี้ยสมมตินะถ้าเกิดได้ยินมาหรืออะไรเงี้ยหรือได้ยินอะไรมาแล้วเรารู้สึกว่ามันทำให้เรา มีปัญหาให้ถามได้เลย โอเคไหมครับ สำคัญสุดคือการสื่อสารนะแล้วก็เดี๋ยวครูชาติก็จะเข้าแล้วใช่ไหมครับ ครับก็เดี๋ยวซ้อมก็ปกติ ที่นี่สบายนะฮะเพราะว่ามีทั้งห้องมีทั้งที่พักมีครบหมดเลยเนาะ เพราะนั้นก็ลอง เปิดใจดูว่าสิ่งที่ชอบ ทุกวงอ่ะมันก็มีข้อดีข้อเสีย อยู่แล้วแหละมันก็เหมือนมนุษย์นั่นแหละ เหมือนเราเลือกแฟนนั่นแหละเราจะเอาครบข้อดี10ข้อเป็นไปไม่ได้หรอกในดีมีร้ายในร้ายมีดีหมดแหละครับเนาะเพียงแต่ว่าจริตมากกว่าที่เราต้องเลือก ถ้าถามเฮียนะจากประสบการณ์5ปีกับวงหมอลำจริตที่เราต้องเลือกว่าจริตเนี้ยเราชอบก็อยู่ที่นี่จริตเนี้ยเพื่อนทำงานหรือมวลความสุขมันอยู่ตรงนี้ก็เลือกแบบนั้นเนาะไม่มีใครบังคับใครเราอยู่กันแบบด้วยใจใจหมายถึงว่าถ้ามีความสุขมีความตั้งใจอยากอยู่ด้วยกันเราก็ยินดีเราก็ต้อนรับเพราะเราก็อยากได้ผลงานให้กับ วงให้ทุกคนได้ซื้อผลงานคนซื้อผลงานปุ๊บก็เท่ากับเรามีรายได้อิ่มปากอิ่มท้อง นั่นคือสารตั้งต้นที่ถูกต้องของการทำงานครับมันไม่ได้มีอย่างอื่นเลย ถูกไหม เพราะฉะนั้นเข้าใจให้ตรงกันว่าเรามีวงหมอลำขึ้นมาก็เพื่อหางานเพื่อมาให้พวกเรามีรายได้มีอาชีพที่มั่นคงเท่านั้นเลยเป็นสารตั้งต้นก่อนส่วนที่เหลือมันเป็นโบนัส ของผู้บริหารของทีมงานและว่ามันจะไปแบบไหนยังไงถูกไหมแต่คนที่ต้องอิ่มก่อนก็คือพวกเราต้องได้ก่อนก็คือ ทำงานก็ต้องได้เงิน ก็จะเป็นไปตามนี้โอเคไหมศิลปินล่ะครับมีอะไรอยากถามไหม เงียบ <laughs> ศิลปินผสมอยู่ในนี้เยอะเหมือนกันเนาะศิลปินปีที่แล้วเป็นไงบ้างครับแพนอยากคุยอะไรไหมลูก เงียบโอเคได้ <laughs> ก็ไม่เป็นไร มันจะมีวิธีการคุยมันมี2อย่างนะลูกเนาะ หนึ่งคือเรื่องนี้ต้องคุยกับตัวต่อตัวกับผู้บริหารกับเพื่อนกันตัวต่อตัวเพราะว่าคนอื่นรู้แล้วจะเป็นปัญหาก็เลือกปัญหานี้ไปคุยกันตัวต่อตัวแต่สิ่งไหนที่อยู่ส่วนรวมเช่นห้องรวมคนนี้ทำความสะอาดคนนี้ทำความเดือดร้อนเปิด เสียงดังกินเลอะอย่างเงี้ยต้องคุยในที่ประชุมนึกออกไหมเพื่อแก้ปัญหา ไม่ใช่เอาไปนินทาไม่เอาพูดเลยห้องพักรวมเนี่ย ดื่มเหล้ากันแล้วเสียงดังสมมติเนาะกินแล้วไม่เก็บอย่างเงี้ยต้องพูดขึ้นมาเลสประเด็นขึ้นมาแล้วก็สร้างกฎขึ้นมาเพื่อให้อยู่ร่วมกันให้ได้เท่านั้นเองเนาะมันมีแค่นั้นมันมีเรื่อง ต้องพูดกันส่วนตัวกับพูดในที่ประชุมเพราะฉะนั้นเลือกอย่าเอาเรื่องส่วนตัวมาพูดในที่ประชุม มันก็จะกลายเป็น การเอามาว่าเป็นการตบหน้ากลางสี่แยก เราเลือกใช้ให้ถูกที่มันก็จะทำให้ปัญหาจากที่จะ